ขอใจเธอแลกเบอร์โทรจากน้องปอยค่ะ ถนนข้าวสาร
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
Sorry, there's no acknowledgement from your requested number.
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องสาวเฝ้ารออ้ายโทรหาเวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้านำอยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าบ่ได้ เฮ้ย อารมณ์เสียโทรไปหาผู้ชายผู้ชายก็ไม่ยอมจะโทรกลับมา สงสัยต้องเอาเบอร์โทรศัพท์ตัวเองเนี่ยแจกให้ผู้ชายแถวนี้แล้วแหละ แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อย่าบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะดีมากไปดูมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยได้บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่เมยตอนเธอมาขอเบอร์เธอเขาทานแล้วเอ่ยอย่าบอกได้ไหมจึงรักในวีโทรหา จะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปไม่เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร จะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นได้ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นได้ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ เอาใครชอบน้องปายปรบมือดังๆอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะคะขอนัดหมายเรื่องกติกากันสักนิดนึงค่ะเมื่อกี้เราบอกว่าถ้ารักใครชอบใครให้เอาลูกปิงปองไปหยอดที่โต๊ะกรรมการเมื่อกี้ค่ะเอามาหยอดบนเวทีเต็มเลยค่ะอันนี้คือหมายความว่าให้น้องปอยใช่ไหมคะ อ้าวกรรมการเก็บค่ะอันนี้ให้น้องปอยนะคะทีมซอกราวและทีมเดี๋ยวลูกปิงปองนะคะเราจะไปไว้ที่โต๊ะกรรมการค่ะสำหรับทีมหลังเขาใครจะคะแนนทีมหลังเขาเอาลูกปิงปองไว้ที่กรรมการค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเรานะคะจะนำโหลใส่ลูกปิงปองไปวางที่โต๊ะท่านคณะกรรมการท่านใดที่ยังไม่ได้ลงคะแนนนะคะกรุณานำลูกปิงปองของท่านค่ะตัดสินใจให้ได้นะคะว่ารักใครชอบใคร รักน้องปอยเลือกน้องปอยค่ะไม่ใช่รักน้องปอยเลือกน้องแจงถ้ารักน้องแจง